สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์ลำเพลิน Official นะครับ เอาภาพมุมสูงสูงๆบรรยากาศมุมสูงสูงๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ
ตกเลยพี่น้องมาดิ ฝนน่ะ
หลังจากเรียบร้อยแล้วครับ LED แล้วก็
ดับได้
ประดับนะครับ ตอนนี้
9%
รอทีม Lighting มาปิดไฟนะครับ กับบรรยากาศ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ
ออกไปอีกครั้งไอ้ประเด็นฝนน้ำเนี่ย
<laughs> ล้อมรอบด้วยภูเขาวิวสวยๆงามๆพี่น้องนี่ครับ
พี่น้องปองไปตกเนาะตกว่าพี่น้องว่าตกว่า
บรรยากาศครับ
มันจะตกว่าพี่น้องไม่เนี่ย ตกรถดอกไว้
หลวงพ่อเสือท่านบอกว่าฝนจะไม่ตกนะครับ1,000,000%นะครับใน2 วันนี้
วันมันตก
นี่นะครับพี่น้อง
วันฝนมันตก
บรรยากาศนะครับพี่น้องด้านหลังเวทีนี่นะครับ ด้านหลังเวทีน้องนั่งหางเครื่องกำลังมากางก่อกางเต็นท์ครับ มันมีห้องน้ำให้อย่างดีครับคุณครับพี่น้อง มีห้องนอนห้องน้ำให้อย่างดีครับ2 ห้องนอนนะครับ2 ห้องน้ำ ครับเมากับนอนในหัน บรรยากาศด้านล่างนะครับด้านหลังเวทีเต็นท์สองหลังครับสองหลังนี่จะเป็นเต็นท์หมอลำนะครับ เต็นท์หมอลำศิลปินนะฮะสองเต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์ขนนะครับ สองเต็นท์นะครับ ฟังละสองเต็นท์ครับพี่น้องนี่มีเต็นท์ศิลปินนะครับเต็นท์ขนครับ ด้านโน้นจะเป็นรถครัวนะครับ ครับพี่น้อง ทางเข้างานเข้าได้ทั้งหน้าวัดแล้วก็หลังวัดนะครับ เนี่ยครับหลังวัดจะเป็นเส้นนี้ครับ มุมสูงๆมาฝากพี่ฝากน้องครับวิวบรรยากาศนะครับ อันนั้นจะเป็นไม่ใช่หนุมานไม่ใช่กุมารนะครับจะเป็น พระพุทธเจ้านะครับ ตอนท่านประสูตินะครับเนี่ยครับ ยางบนใบบัวครับ ออกแล้วตอนนี้ก็ FC กำลังมาปูเสื่อปูสาครับพี่น้อง นี่ครับ จับจองมองหาที่นั่งได้นะครับ FC ของเรา ดูนะครับ สนามวันนี้สังกะสี2ชุดนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ล้อมรอบสังกะสี2ชุดครับ กว้างขวางครับพี่น้อง โอ้นะครับยาวถึงนะครับเพื่อนนะชีออกไปหอนใหญ่เขียวๆหมดแล้วครับขั้นคู่เขียวๆหมดครับ สะดวกสบายนะครับติด ถนนใหญ่เลยนะครับวัด โนนสทาชุมนะครับบ้านอมกง ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนด้านโน้นจะเป็นคาเฟ่นะครับมีชิงช้าสวรรค์นะครับจะเป็นคาเฟ่ พี่น้อง ด้านโน้นจะเป็นคาเฟ่ ต้นยาสูบป้ายยาสูบครับพี่น้อง บรรยากาศครับ FC เขียนมาเลยน้อยครับจอง ห้ามย้ายจ้าอะไรนะครับพี่น้อง อันนี้ LED เราก็เสียบทรงเสียบสายครับ กล้าลูกพี่กล้า นี่ครับ สำหรับด้านนอกพ่อค้าแม่ขายก็กำลังมาจับจองนะครับจับจองมองหาทำเลดีๆนะครับ ร้านค้าร้านขายนะครับ ยาวมาตั้งแต่ข้างในวัดนู่นนะครับคุณครับพี่น้องข้างในกำลังมาจับจองมองหา ทำเลดีๆนะครับ เข้ามาด้านหลังก็นี่ครับมีลานจอดรถนะครับ จะเป็นลานจอดรถด้านหลังก็มีลานจอดรถนะครับ ด้านหลังติดภูเขามีลานจอดรถด้วย โอ้ยพี่น้อง คุณครับ ภูทับเบิกคุณครับ อยู่หล่มสักหล่มเก่าหล่มใหม่หมดนะพี่น้อง บนภูนะครับ ฝนไม่ตกแน่นอนนะครับ บัตรราคา 120 บาทนะครับ บัตรราคา 120 บาทสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้หมดไปแล้วนี่ครับพี่น้อง งบสั่ง ตรงนี้น่าจะเป็นศาลาด้วยนะครับ เพราะว่าอุโบสถเพิ่งทำไปใหม่ๆ อันนี้น่าจะเป็นศาลาครับ ด้านล่างเป็นศาลานะครับ เป็นหอยังเพิ่นบ่ครับนี่ ตอนนี้หมดไปแล้ว 30 ล้าน จะทำให้เสร็จภายในปี 2 ปีนี่มานะเพิ่นว่าครับ เอฟซีกำลังหลั่งไหลมาครับผมนะพี่น้อง มาปูเสื่อปูสาดครับ ตอนนี้ มุมสูงๆ นี่ ตอนนี้หน้าเวทีนี่ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ผมกำลังหอบสาดหอบหมอนมาครับ เอ๊ะ มีหิ้วสาดมาผู้ละสามผืนสี่ผืนพี่น้อง เต็มก่อนค่ำแน่นอนนะครับ สำหรับเสื่อสาดนี่ครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีหมอลำมาลงแถวนี้นะครับ ปีที่แล้วก็มาอยู่สองรอบนะครับ เพชรบูรณ์สองสามรอบ ปีนี้เพิ่งมานะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า